ในอดีตนานมาแล้ว มีเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับคำสาปโบราณที่สืบทอดต่อกันมาหลายชั่วอายุคน เรื่องราวนี้ไม่ได้ถูกเล่าด้วยความหวาดกลัวเพียงอย่างเดียว แต่ยังแฝงไปด้วยความเศร้า และความเข้าใจในวิถีชีวิตของผู้คนที่เคยอยู่บนแผ่นดินนี้ คำสาปโบราณไม่ได้เกิดขึ้นจากความโกรธหรือความเกลียดชังเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเหมือนเสียงเตือนที่ก้องอยู่ในหัวใจของผู้คน ว่าทุกการกระทำมีผลต่อชะตากรรมและอนาคตของดินแดน หากคุณรู้สึกว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าทำให้คุณรู้สึกสงบ โปรดร่วมกับฉันในการเผยแพร่สิ่งล้ำค่านี้ให้กับผู้คนมากขึ้น โปรดติดตามช่องและสนับสนุนเพื่อให้เรามีแหล่งพลังงานแห่งความสงบ ปัญญาและความเมตตาเพิ่มเติมทุกวัน ผู้เฒ่าผู้แก่เล่ากันว่า คำสาปนี้เกิดจากเหตุการณ์ในอดีตที่มีความโลภ ความทะเยอทะยาน และความอยากได้อยากมีของมนุษย์ ล่วงเกินต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และธรรมชาติ คนรุ่นก่อนจึงสร้างคำสาปขึ้น เพื่อเตือนใจลูกหลานให้ระลึกถึงความสำคัญของการเคารพและรักษาสมดุลของโลกและชีวิต คำสาปนี้จึงไม่ใช่เพียงคำพูดหรือเรื่องเล่า แต่เป็นบทเรียนที่สะท้อนถึงความเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์กับจักรวาล สิ่งที่ทำให้เรื่องราวนี้น่าขนลุกและลึกลับคือ มีหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกัมพูชาที่สอดคล้องกับคำสาป เหมือนธรรมชาติและโชคชะตาเองกำลังสะท้อนกลับมาสู่ผู้คน ภัยพิบัติ ความแห้งแล้ง และเหตุการณ์ประหลาดหลายครั้ง ถูกตีความว่าเป็นเครื่องเตือนว่าคำสาปโบราณเริ่มทำงานแล้ว แต่แทนที่จะทำให้คนหวาดกลัว เรื่องราวนี้กลับชวนให้เราได้คิดและทบทวนถึงชีวิตของตนเอง สิ่งที่ซ่อนอยู่ในคำสาปนี้คือความเมตตาและความเข้าใจ แม้คำพูดจะฟังดูรุนแรงและน่ากลัว แต่จริงๆแล้วมันกำลังสอนให้เราระลึกถึงความสำคัญของการทำดี การเคารพผู้อื่น และการดำรงชีวิตอย่างสอดคล้องกับธรรมชาติ เป็นเหมือนสายลมที่เบาๆ พัดผ่านหัวใจให้เราหยุดคิดและสังเกตสิ่งรอบตัว คำสาปจึงไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นเพื่อนที่เงียบสงบ คอยเตือนใจเราให้ระมัดระวังการกระทำและความคิดของตนเอง สำหรับผู้ที่เชื่อในพลังแห่งคำสาป เรื่องราวนี้มักจะเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขาทำความดี และตั้งใจสร้างชีวิตที่สงบสุข การได้ฟังเรื่องราวคำสาปโบราณ จึงไม่ใช่เพียงการเสพความลึกลับ แต่เป็นโอกาสให้เราได้สัมผัสความอ่อนไหวของจิตใจมนุษย์ และเข้าใจว่าทุกการกระทำเล็กๆของเราสามารถส่งผลกระทบต่อผู้อื่นและโลกใบนี้ได้ คำสาปโบราณจึงเป็นเหมือนกระจกเงาที่สะท้อนความจริงบางอย่างให้เราเห็น มันเตือนใจให้เราไม่หลงลืมคุณค่าของชีวิต ความอ่อนโยน และความเคารพต่อทุกสรรพสิ่ง แม้เวลาจะผ่านไปหลายร้อยปี แต่เสียงคำสาปยังคงก้องอยู่ในใจของผู้คน และทำให้เราได้ตระหนักว่า บางครั้งสิ่งที่ดูเหมือนน่ากลัวที่สุด กลับแฝงไปด้วยบทเรียนลึกซึ้งที่สุด เมื่อเราฟังเรื่องราวคำสาปโบราณ เราอาจจะรู้สึกขนลุก แต่ขณะเดียวกันก็รู้สึกเชื่อมโยงกับผู้คนในอดีต และเข้าใจว่าทุกความหวาดกลัวและทุกความลึกลับ ล้วนมีเหตุผลของมันเอง คำสาปโบราณจึงไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าที่สร้างความสยอง แต่เป็นบทเรียนอ่อนโยนที่คอยบอกให้เราใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังและมีสติอยู่เสมอ แม้คำสาปโบราณจะฟังดูเหมือนเรื่องเล่าที่อยู่ห่างไกลในอดีต แต่สัญญาณเตือนเหล่านั้นกลับเริ่มปรากฏให้เห็นในปัจจุบันอย่างชัดเจน ผู้คนในกัมพูชาหลายคนสังเกตเห็นเหตุการณ์ที่ไม่ธรรมดา ทั้งภัยพิบัติที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง ความแห้งแล้งที่ทำลายผลผลิต และน้ำท่วมที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรง ทุกเหตุการณ์ราวกับกำลังส่งเสียงเรียกให้ผู้คนตระหนักถึงบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าแค่เหตุการณ์ธรรมดา บางครั้งสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้มาพร้อมกับคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ชัดเจน แต่กลับสะท้อนถึงความเปราะบางของชีวิต และความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ คนในชุมชนเล่าให้ฟังว่า มีความรู้สึกแปลกๆในอากาศ ราวกับว่าผู้คนและสิ่งรอบตัวกำลังสื่อสารกันในทางที่มนุษย์ไม่สามารถเข้าใจได้เต็มที่ นี่คือสัญญาณเตือนที่ลึกซึ้งที่สุด เพราะมันกระตุ้นให้เราหยุดและสังเกตสิ่งรอบตัว คำสาปจึงไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นเพื่อนที่เงียบสงบ คอยเตือนใจเราให้ระมัดระวังการกระทำและความคิดของตนเอง สิ่งที่ทำให้สัญญาณเตือนเหล่านี้มีความหมายมากขึ้น คือการสังเกตความเปลี่ยนแปลงทางจิตใจของผู้คนรอบตัว ทุกคนเริ่มมีความกังวล ความหวาดระแวง และความระมัดระวังในชีวิตประจำวัน แม้ว่าจะเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ในการตอบสนองต่อความไม่แน่นอน แต่การเปลี่ยนแปลงนี้กลับสะท้อนถึงความลึกของคำสาปโบราณที่ยังคงทำงานอยู่ มันเป็นเสียงเตือนที่นุ่มนวลแต่ทรงพลัง ให้ผู้คนได้ย้อนมองการกระทำและความคิดของตนเอง นอกจากนี้สัญญาณเตือนยังปรากฏในรูปแบบของเหตุการณ์ที่เชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และความเชื่อท้องถิ่น ผู้เฒ่าผู้แก่หลายคนรายงานว่าเกิดปรากฏการณ์แปลกๆ เช่นเสียงเรียกจากธรรมชาติ ฝูงสัตว์ที่มีพฤติกรรมผิดปกติ หรือแม้แต่สิ่งของที่เคลื่อนไหวโดยไม่ทราบสาเหตุ สิ่งเหล่านี้อาจทำให้คนขนลุก แต่ในความเงียบและความลึกลับนั้น กลับซ่อนความหมายที่สอนให้เราใส่ใจ และเคารพสิ่งรอบตัวมากขึ้น ความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากสัญญาณเตือนเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงความหวาดกลัว แต่เป็นความตระหนักรู้ถึงความไม่แน่นอนของชีวิต และความสำคัญของการดำรงชีวิตอย่างสมดุล คนที่ฟังและสังเกตสัญญาณเหล่านี้ มักเริ่มให้ความสำคัญกับความดีเล็กๆ การช่วยเหลือผู้อื่น และการรักษาธรรมชาติรอบตัว เป็นการเตือนให้เราเข้าใจว่า แม้สิ่งที่มองไม่เห็นก็สามารถส่งผลต่อชีวิตของเราได้ แม้บางคนอาจไม่เชื่อในเรื่องคำสาป แต่สัญญาณเตือนเหล่านี้ก็สามารถสอนบทเรียนสำคัญให้เราได้ มันเหมือนกระจกที่สะท้อนความเปราะบาง และความเชื่อมโยงของมนุษย์กับโลกใบนี้ ให้เราเรียนรู้ที่จะเคารพธรรมชาติ และใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าใหญ่หรือเล็ก ล้วนมีความหมาย และสามารถนำเราไปสู่การตระหนักรู้ที่ลึกซึ้งขึ้น สัญญาณเตือนในปัจจุบันจึงไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเพียงอย่างเดียว แต่เป็นบทเรียนที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยนและความเอาใจใส่ มันชวนให้เราหยุด ฟังและสังเกต เพื่อเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติและผู้อื่นอย่างมีสติ นี่คือเสียงเตือนที่ยังคงก้องอยู่ในปัจจุบัน และเป็นบทเรียนให้เราทุกคนได้เรียนรู้และเติบโตจากความลึกลับของชีวิต ในชุมชนท้องถิ่นของกัมพูชา มีเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับคำสาปโบราณที่ถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เรื่องเล่าเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงนิทานหรือความเชื่อที่ถูกลืมเลือน แต่กลับเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตและจิตวิญญาณของผู้คนที่นี่ ชาวบ้านเชื่อว่าคำสาปไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเครื่องเตือนใจถึงความสมดุลและความยั่งยืนของชีวิต หลายชุมชน มีพิธีกรรมและการบูชาเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับคำสาป เพื่อแสดงความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และวิญญาณแห่งดินแดน บางคนเชื่อว่าเมื่อเราทำสิ่งดีและปฏิบัติตนอย่างสุจริต สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้หลีกเลี่ยงผลกระทบของคำสาปได้ และในทางกลับกัน การกระทำที่โลภหรือเห็นแก่ตัว อาจทำให้คำสาปมีผลรุนแรงขึ้น ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าถึงเหตุการณ์ในอดีตที่คำสาปได้แสดงพลัง เช่น การเกิดภัยพิบัติที่ไม่สามารถอธิบายได้ ความล้มเหลวในการเก็บเกี่ยว หรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน เรื่องเล่าเหล่านี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อทำให้ผู้คนหวาดกลัว แต่เป็นการสะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติและสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิ่งที่น่าสนใจคือ ความเชื่อท้องถิ่นเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของศรัทธา แต่ยังสะท้อนถึงภูมิปัญญาและการเรียนรู้จากอดีต คนท้องถิ่นเชื่อว่า การเคารพธรรมชาติ การใช้ชีวิตอย่างพอประมาณ และการรักษาความดี เป็นวิธีการปกป้องตนเองและครอบครัวจากโชคร้าย นี่คือบทเรียนที่ฝังอยู่ในตำนานและพิธีกรรม ซึ่งทำให้คำสาปไม่ใช่เพียงเรื่องลึกลับ แต่เป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกับชีวิตจริงของผู้คน
นอกจากนี้ เรื่องราวคำสาปยังเป็นเครื่องมือให้ผู้คนสอนลูกหลานเกี่ยวกับคุณธรรมและความรับผิดชอบ บางครั้ง ผู้เฒ่าจะเล่าเรื่องราวของคนที่ไม่เคารพธรรมชาติ หรือเห็นแก่ตัวจนเกิดผลร้ายขึ้น เพื่อให้เยาวชนเข้าใจว่าการกระทำของเรามีผลต่ออนาคตของตัวเองและผู้อื่น เรื่องเล่าเหล่านี้จึงเต็มไปด้วยความอบอุ่น ความห่วงใย และความหวังดี แม้บางเหตุการณ์อาจฟังดูน่ากลัว แต่ชาวบ้านกลับมีวิธีจัดการด้วยความสงบและศรัทธา พวกเขาเข้าใจว่าคำสาปเป็นสิ่งเตือนใจไม่ใช่ศัตรู การฟังและเรียนรู้จากตำนานจึงเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยให้ผู้คนมีสติ มีความเมตตา และรู้จักการอยู่ร่วมกับธรรมชาติและชุมชน ในทุกตำนานและความเชื่อท้องถิ่น เราจะเห็นความพยายามของมนุษย์ในการทำความเข้าใจสิ่งที่ไม่อาจมองเห็นด้วยตาเปล่า เรื่องราวเหล่านี้สอนให้เราเรียนรู้ที่จะเคารพสิ่งที่เกินกว่าความเข้าใจของเรา และทำให้เราตระหนักว่า การกระทำของเราในปัจจุบันสามารถส่งผลต่อชีวิตและโชคชะตาของผู้คนรอบตัว ความเชื่อและตำนานท้องถิ่นจึงเป็นเสมือนสะพานเชื่อมระหว่างอดีตและปัจจุบัน มันช่วยให้ผู้คนรับรู้ถึงความลึกซึ้งของชีวิต และความสำคัญของการอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างสมดุล เรื่องราวเหล่านี้เต็มไปด้วยความอ่อนโยน ความห่วงใย และบทเรียนที่ทรงคุณค่า ทำให้เรารู้ว่า แม้คำสาปจะฟังดูน่ากลัว แต่มันกลับเต็มไปด้วยความรัก ความหวังดี และคำเตือนที่เราควรใส่ใจ เมื่อเราพิจารณาคำสาปโบราณจากมุมมองทางประวัติศาสตร์ เราจะพบว่ามันไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าลึกลับหรือความเชื่อโบราณ แต่เป็นเงาสะท้อนของเหตุการณ์จริงในอดีต กัมพูชาผ่านช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง การสู้รบ ความขัดแย้ง และภัยพิบัติที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เหตุการณ์เหล่านี้สะท้อนถึงความเปราะบางของมนุษย์ และความไม่แน่นอนของโชคชะตา นักประวัติศาสตร์บางคนเชื่อว่าคำสาปเป็นการสรุปความเข้าใจของผู้คนในอดีต ต่อเหตุการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ หรือเหตุผล การเกิดภัยพิบัติ การสูญเสียทรัพยากร หรือความล้มเหลวทางสังคมและการเมือง อาจถูกตีความว่าเป็นผลจากพลังเหนือธรรมชาติ สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของมนุษย์ ในการหาความหมายให้กับความทุกข์ยากและความไม่แน่นอนในชีวิต คำสาปโบราณจึงไม่ได้เป็นเพียงความเชื่อ แต่ยังเป็นบันทึกทางประวัติศาสตร์ในรูปแบบเรื่องเล่า มันบอกเล่าเรื่องราวของความโลภ ความอยากได้อยากมี และการละเมิดธรรมชาติ ซึ่งมักนำไปสู่โศกนาฏกรรม ความเข้าใจนี้ช่วยให้เรามองเห็นความเชื่อมโยงระหว่างอดีตและปัจจุบัน และเข้าใจว่าคำสาปอาจเป็นเครื่องเตือนใจให้เราหยุดคิดและทบทวนการกระทำของตนเอง เมื่อเรามองย้อนกลับไป เหตุการณ์ในอดีตหลายอย่างสอดคล้องกับสิ่งที่ตำนานคำสาปได้บันทึกไว้ ไม่ว่าจะเป็นความล้มเหลวของอาณาจักร การสูญเสียดินแดน หรือภัยธรรมชาติที่ทำลายชีวิตและทรัพย์สิน สิ่งเหล่านี้ทำให้เรื่องเล่าของคำสาปดูเหมือนมีความเป็นจริงแฝงอยู่ มันไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าเพื่อความสนุกสนาน แต่เป็นบันทึกที่เต็มไปด้วยบทเรียนชีวิตและสัญญาณเตือนต่อคนรุ่นหลัง นักประวัติศาสตร์และนักวิจัยบางคน พยายามเชื่อมโยงคำสาปกับเหตุการณ์ทางสังคม การเมืองและเศรษฐกิจ เพื่อให้เห็นภาพรวมว่า การกระทำของมนุษย์ส่งผลต่อชะตากรรมของประเทศอย่างไร พวกเขามองว่าคำสาปเป็นเครื่องมือทางวัฒนธรรมที่สะท้อนความเข้าใจของผู้คนต่อเหตุการณ์ที่ยากจะอธิบาย และเป็นวิธีหนึ่งในการสื่อสารบทเรียนให้คนรุ่นหลังเข้าใจถึงความสำคัญของความสมดุลและความยั่งยืน สิ่งที่น่าสนใจคือ แม้เวลาจะผ่านไปหลายร้อยปี คำสาปโบราณยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนเรียนรู้และระมัดระวังการกระทำของตนเอง เรื่องราวเหล่านี้ทำให้เราตระหนักว่าอดีตไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อม และบทเรียนที่ซ่อนอยู่สามารถชี้นำเราในปัจจุบันได้ การตีความทางประวัติศาสตร์จึงไม่ใช่เพียงการหาข้อเท็จจริง แต่ยังเป็นการเข้าใจความเชื่อมโยงระหว่างเหตุการณ์และความเชื่อของผู้คน การรับฟังเรื่องราวคำสาปและสัญญาณเตือนในอดีต ช่วยให้เราเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง เคารพธรรมชาติ และตระหนักถึงผลกระทบของการกระทำต่อสังคมและโลกใบนี้
สุดท้ายคำสาปโบราณในมุมมองทางประวัติศาสตร์ จึงไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าแฝงความลึกลับ แต่เป็นบทเรียนที่ทรงคุณค่า เตือนใจเราถึงความสำคัญของสติ การเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และการอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างสมดุล เรื่องราวเหล่านี้ช่วยให้เรามีความเข้าใจลึกซึ้งต่อชีวิต และทำให้ทุกการกระทำของเรามีความหมายมากยิ่งขึ้น
เมื่อเรื่องราวคำสาปโบราณ เริ่มแพร่หลายไปยังผู้คนในปัจจุบัน ความตื่นตระหนกก็เริ่มสะท้อนออกมาอย่างชัดเจน หลายคนฟังแล้วรู้สึกขนลุก มีทั้งความสงสัย ความหวาดกลัว และความวิตกกังวลต่ออนาคตของกัมพูชา ความตื่นตระหนกนี้ไม่ได้เกิดจากความเชื่อเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความเข้าใจลึกซึ้งว่าคำสาปไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่า มันสะท้อนถึงความเปราะบางของชีวิตและสังคมมนุษย์ ผู้คนเริ่มสังเกตถึงเหตุการณ์ที่ผิดปกติรอบตัว ทั้งภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง ความแห้งแล้ง น้ำท่วม หรือการสูญเสียทรัพยากร สิ่งเหล่านี้ทำให้หลายคนรู้สึกว่าคำสาปกำลังทำงานอยู่จริง เสียงคำเตือนจากอดีต กลับกลายเป็นความจริงที่สัมผัสได้ในปัจจุบัน ทำให้ความหวาดกลัวแทรกซึมเข้ามาในชีวิตประจำวันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความตื่นตระหนกไม่ได้จำกัดอยู่แค่ผู้ใหญ่เท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อเด็กและเยาวชนที่รับฟังเรื่องราวเหล่านี้ บางครั้งพวกเขาอาจรู้สึกสับสนหรือกลัว แต่ในขณะเดียวกัน ความหวาดกลัวนี้ก็เปิดโอกาสให้ผู้คนได้เรียนรู้ที่จะฟัง คิด และระมัดระวังการกระทำของตนเอง มันเป็นความตื่นตัวที่ไม่เพียงทำให้หวาดกลัว แต่ยังเป็นแรงผลักดันให้ทุกคนใส่ใจสิ่งรอบตัวมากขึ้น นอกจากนี้ สื่อและข่าวสารที่พูดถึงคำสาปโบราณ ยิ่งทำให้ความตื่นตระหนกแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ผู้คนเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับอนาคตของประเทศ ความมั่นคง และความปลอดภัย พวกเขามองหาวิธีปกป้องตนเองและครอบครัวจากสิ่งที่อาจเกิดขึ้น นี่คือปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่เกิดจากความรู้สึกไม่แน่นอน และความกลัวต่อสิ่งที่เหนือการควบคุม อย่างไรก็ตาม แม้ความตื่นตระหนกจะสร้างความวิตกกังวล แต่ก็แฝงไปด้วยโอกาสให้เรียนรู้และเติบโต ผู้คนที่ตั้งใจฟังและไตร่ตรอง จะเริ่มเข้าใจว่าคำสาปไม่ได้เป็นศัตรู แต่เป็นเสียงเตือนที่คอยให้ระมัดระวัง และใช้ชีวิตด้วยสติ พวกเขาเรียนรู้ที่จะทำดี ปฏิบัติตนอย่างสุจริต และเคารพธรรมชาติและผู้คนรอบตัว ความตื่นตระหนกของผู้คนจึงเป็นทั้งความกลัวและบทเรียน ความกลัวช่วยให้เราเห็นความเปราะบางของชีวิต ส่วนบทเรียนสอนให้เรารู้จักความรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง และต่อชุมชน เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนอยู่ร่วมกับโลกใบนี้อย่างมีสติและมีความเข้าใจ สุดท้าย ความตื่นตระหนกไม่ได้หมายถึงความอ่อนแอ แต่มันคือการรับรู้ถึงความเปราะบางของชีวิต และความลึกลับของโลก การฟังและเข้าใจความตื่นตระหนกนี้ทำให้เราตระหนักถึงบทเรียนของอดีต และเรียนรู้ที่จะปฏิบัติตนอย่างมีความเมตตา เคารพธรรมชาติ และตระหนักถึงความเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์กับโลกใบนี้ แม้เรื่องราวคำสาปโบราณจะฟังดูน่ากลัว และสัญญาณเตือนในปัจจุบันทำให้ผู้คนตื่นตระหนก แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ลึกที่สุดกลับไม่ใช่ความหวาดกลัว แต่เป็นบทเรียนและข้อคิดที่แฝงอยู่ในทุกเรื่องราว ทุกเหตุการณ์ และทุกตำนาน เหล่านี้เตือนใจเราให้ตระหนักถึงความสำคัญของการใช้ชีวิตด้วยสติ ความเมตตา และความเคารพต่อสิ่งรอบตัว
บทเรียนแรกคือการตระหนักถึงความเปราะบางของชีวิตและโลกใบนี้ คำสาปและสัญญาณเตือน สะท้อนให้เราเห็นว่า ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป และทุกการกระทำของเรามีผลต่อชีวิตของผู้อื่นและสิ่งแวดล้อม การเข้าใจความเปราะบางนี้ทำให้เรารู้จักการเคารพธรรมชาติ และใช้ชีวิตอย่างสมดุล ไม่เพียงเพื่อปกป้องตนเอง แต่เพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนและโลกใบนี้ บทเรียนถัดมาคือการใส่ใจในความดีเล็กๆ ทุกวัน เรื่องราวคำสาปสอนให้เราเห็นว่า การกระทำแม้เล็กน้อยก็สามารถส่งผลต่อโชคชะตาและสังคม การให้ความช่วยเหลือ การแสดงความเมตตา และการทำดีโดยไม่หวังผลตอบแทน เป็นสิ่งที่จะสร้างพลังบวก และปกป้องเราจากความไม่แน่นอน การใส่ใจในสิ่งเล็กๆ เหล่านี้ทำให้ชีวิตเรามีความหมาย และเต็มไปด้วยความสงบ อีกบทเรียนสำคัญคือ การเรียนรู้จากอดีตและตำนาน การฟังเรื่องราวของผู้เฒ่าผู้แก่ และตำนานท้องถิ่นทำให้เราเข้าใจถึงความเชื่อมโยงระหว่างเหตุการณ์ในอดีตและปัจจุบัน สิ่งนี้ช่วยให้เราเตรียมตัวรับมือกับความไม่แน่นอน และใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังและมีสติ การเรียนรู้จากอดีตจึงเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจและสังคม นอกจากนี้ บทเรียนของคำสาปยังสอนให้เรารู้จักความรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเองและต่อชุมชน ทุกการตัดสินใจไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ล้วนมีผลต่ออนาคตของเราและผู้อื่น การใส่ใจต่อผลกระทบเหล่านี้ทำให้เราเป็นผู้คนที่มีสติ มีความเมตตา และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างสงบสุข สุดท้าย ความกลัวและความตื่นตระหนกที่เกิดขึ้น ไม่ใช่สิ่งที่จะทำร้ายเรา หากเราเรียนรู้ที่จะฟังและเข้าใจ มันกลับกลายเป็นบทเรียนล้ำค่า สอนให้เรารู้จักการอยู่กับปัจจุบัน การเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และการสร้างชีวิตที่สมดุล เรื่องราวคำสาปโบราณจึงเป็นเสมือนครูเงียบ ที่คอยสอนให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติและคุณค่า เมื่อเรารับฟังและเรียนรู้จากบทเรียนเหล่านี้ เราจะเข้าใจว่าทุกเรื่องราวลึกลับ ทุกคำสาปและทุกสัญญาณเตือน ล้วนมีความหมายและบทเรียนซ่อนอยู่ การใช้ชีวิตด้วยความตระหนักรู้และความเมตตา คือการนำบทเรียนจากอดีตมาประยุกต์ใช้กับปัจจุบัน เพื่อสร้างอนาคตที่สงบสุขและยั่งยืน ท้ายที่สุด บทเรียนที่ซ่อนอยู่ในคำสาปโบราณ สอนให้เรารู้จักการมองโลกด้วยความอ่อนโยน เข้าใจความเชื่อมโยงของชีวิต และใช้ทุกการกระทำอย่างมีสติ นี่คือสิ่งที่ทำให้เรื่องราวเหล่านี้ ไม่ได้เป็นเพียงความลึกลับ แต่เป็นบทเรียนชีวิตที่ล้ำค่า และมีความหมายสำหรับทุกคน
จากเรื่องราวคำสาปโบราณ และสัญญาณเตือนในปัจจุบัน เราได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญว่า ทุกการกระทำของเราล้วนมีผลต่อชีวิตของตนเองและผู้อื่น ความเคารพต่อธรรมชาติ การทำดี และการมีสติอยู่กับปัจจุบัน คือสิ่งที่จะนำพาเราไปสู่ความสงบและความยั่งยืน แม้เรื่องราวเหล่านี้อาจฟังดูลึกลับหรือน่ากลัว แต่หากเราใส่ใจและเรียนรู้ เราจะพบว่าในความลึกลับนั้นเต็มไปด้วยบทเรียนอ่อนโยนและทรงคุณค่า หากคุณรู้สึกว่าเรื่องราวและบทเรียนเหล่านี้มีคุณค่า ช่วยกดไลค์ แชร์ และติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเรื่องราวลึกซึ้ง ที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจและข้อคิดดีๆ ทุกสัปดาห์ ความสนับสนุนของคุณคือแรงผลักดันให้เราสร้างสรรค์เนื้อหาที่มีความหมายต่อใจผู้ชมต่อไป และร่วมกันเรียนรู้บทเรียนชีวิตจากเรื่องราวรอบโลกอย่างต่อเนื่อง